สี่ ขั้นตอนในการรักษาสิวแพ้แมส สิวแพ้หน้ากากอนามัย มาชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Nucha นะครับนุชาเองครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใครที่มีคำถามต่างๆ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง สี่ ขั้นตอนในการรักษาสิวสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตัน สิวอักเสบที่เกิดจากการที่เราเนี่ยแพ้แมสนะครับหรือว่าแพ้หน้ากากอนามัย เพราะหลายๆคนนะครับ inbox มาหานุชาเยอะมากๆเลยนะครับว่าตอนนี้เราเป็นสิวแพ้แมสเยอะมากนะครับบางคนก็มีอาการสิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวผดเห่อขึ้นบริเวณรอบปาก ซึ่งหลายๆคนทราบไหมครับว่าสาเหตุของการเกิดสิวแพ้แมสตรงนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ ข้อแรกนะครับเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้แมสแล้วก็เกิดการเสียดสีบริเวณรอบปากครับ คือเวลาที่เราใส่แบบนี้เนาะมันก็จะเกิดอาการเสียดสีอ่าบางคนก็หน้าใหญ่ บางคนก็แบบคับจนมากเกินไป มันก็เลยเกิดอาการเสียดสีแบบนี้ ซึ่งพอเวลาที่ผิวของเรานะครับเกิดการเสียดสีกับแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคือง พอเวลาที่ผิวของเรานะครับเกิดอาการระคายเคือง ก็จะส่งผลทำให้เกิดอาการอักเสบของผิวหนัง มีสิวอุดตันขึ้นได้ง่าย มีสิวอักเสบขึ้นได้ง่าย สังเกตใช่ไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยพอเวลาที่เกิดการเสียดสีนะครับก็จะเกิดอาการแดงๆขึ้นบริเวณรอบปากได้นั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับก็คือเกิดจากการที่เรานะครับใส่แมสหรือว่าใส่หน้ากากอนามัยนานๆอ่าหลายๆคนก็ใส่แบบนี้ทั้งวันเลย ส่งผลทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าความอับชื้นเกิดขึ้นได้ตามมา ดังนั้นนะครับพอเวลาที่ผิวของเราเกิดการอับชื้น เกิดการอบอ้าวบริเวณรอบปากตรงนี้จะส่งผลทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของเชื้อแบคทีเรีย เชื้อยีสต์ บางคนก็เกิดสิวผดเกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของเม็ดเล็กๆ ตุ่มแดงๆเกิดขึ้นบริเวณรอบปาก หรือบางคนนะครับเกิดภาวะเกิดการอักเสบ เกิดการอุดตันตามมา เรามาพูดถึง สี่ ขั้นตอนนะครับในการรักษาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแพ้แมสไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องรักษาแล้วก็ดูแลยังไงให้สิวของเราดีขึ้นได้ครับ ข้อแรกนะครับเราจะต้องดูแลรักษาผิวของเราให้สะอาดโดยการใช้ cleansing water หรือว่าบางคนนะครับก็ผิวเกิดระคายเคืองง่าย เราจะต้องเลือกใช้ตัวล้างหน้านะครับที่เหมาะสมสำหรับสภาพผิวของเรา บางคนนะครับก็มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง บางคนก็มีปัญหาเรื่องผิวมัน เราจะต้องดูส่วนผสมสำคัญนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคุณสมบัติต่างๆ ที่เราใช้อยู่ในกลุ่มของ cleansing cleanser ที่เราใช้อยู่ เพราะว่าเวลาที่เราใช้กลุ่มที่ทำให้เกิดการระคายเคือง หรือว่าเกิดการแห้งแพ้ลอกอะไรเงี้ยก็จะส่งผลทำให้ผิวหน้าของเราเกิดการระคายเคืองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ข้อที่สองเราจะต้องหลีกเลี่ยงการแต่งหน้านะครับหรือว่าการเมคอัพต่างๆ บริเวณรอบปากของเรา เพราะหลายๆคนนะครับพอเวลาที่เราใช้ ซี ซี บี บี Concealer แป้งพับแป้งฝุ่นอะไรก็ตามนะครับแป้งฝุ่นนะครับนุชาก็อาจจะอนุโลมให้นิดนึง แต่ถ้าเวลาที่เราใช้แป้งพับ บี บี Concealer หลายๆคนเนี่ยจะเกิดการอุดตันเกิดขึ้น นุชานะครับก็เป็นคนหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้นุชาก็เป็นคนที่ใช้ บี บี คอนซีลเลอร์อะไรต่างๆเป็นประจำพอเวลาที่เราไปออกข้างนอกนั่นนู่นนี่เพราะว่านุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวเกิดขึ้นเราก็จะต้องใช้การเมคอัพปกปิดใช่ไหมครับพอเวลาที่เราเนี่ยใช้หน้ากากอนามัยคือมันจะใส่แบบแบบเนี้ยนานๆใช่ไหมครับมันก็จะส่งผลทำให้เกิดการอับชื้นพอเวลาที่ผิวของเราเกิดการอับชื้นมันก็จะเกิดการเพิ่มขึ้นของเชื้อแบคทีเรียเชื้อยีสต์อะไรต่างๆตามมาแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือเกิดจากการที่ผิวของเราเนี่ยพอเวลาที่เกิดการอับชื้นก็จะส่งผลทำให้ผิวของเราเกิดการผลิตตัวของน้ำมันจนมากเกินไปก็จะส่งผลทำให้เกิดภาวะเกิดการอุดตันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องสิวอยู่หรือสิวเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้เมคอัพบริเวณรอบปากตรงนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการอุดตันครับจะช่วยทำให้เราป้องกันนะครับแล้วก็ทำให้การรักษาสิวแพ้แมสตรงนี้หายได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นครับขั้นตอนที่สามนะครับหลังจากที่เรานะครับเป็นสิวเรียบร้อยแล้วนะครับนุชาแนะนำก็คือ basic เลยเวลาที่เราจะใช้ยารักษาสิวเนี่ยนุชาแนะนำนะครับคือการใช้ benzoyl peroxide เริ่มต้นที่ความเข้มข้นที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเดือนบางคนก็หลายเดือนเลยนะครับเราจะต้องใจเย็นนะครับแล้วก็จะต้องดูสาเหตุว่าเราควบคุมปัจจัยตั้งแต่แรกเนี่ยได้ดีพอหรือเปล่านะครับมาสู่ขั้นตอนข้อที่สี่นะครับที่จะสามารถช่วยป้องกันแล้วก็ลดการเกิดสิวรอบปากนะครับเกิดจากการแพ้แมสก็คือการที่เราจะต้องเปลี่ยนการใช้หน้ากากอนามัยแบบนี้บ่อยๆนุชาแนะนำให้หลายๆคนเนี่ยใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นต่อวันเพราะว่าบางคนนะครับใช้แค่หนึ่งอันเนี่ยใช้ทั้งวันเลยมันก็จะทำให้เกิดภาวะเกิดการอับชื้นเกิดขึ้นแล้วก็เกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคอะไรต่างๆซึ่งมันจะมีเชื้อที่มันเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวก็คือเชื้อ C. acne หรือว่า P. acne นะครับดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนหน้ากากอนามัยแบบนี้บ่อยๆนะครับเพื่อป้องกันการกลับมาของสิวแล้วก็ป้องกันการขึ้นใหม่ของสิวที่จะเกิดขึ้นนุชาเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เราเป็นสิวเนี่ยเราจะเครียดเราจะกังวลต่างๆใช่ไหมครับแต่นุชามั่นใจว่าพอเวลาที่เรารักษาเนี่ยมันจะช่วยทำให้สิวของเราเนี่ยหายได้นะครับแล้วก็เราจะต้องรักษาอย่างถูกวิธีถูกขั้นตอนแล้วก็ดูแลผิวของเราเนี่ยอย่างดีด้วยครับอย่าไปกดบีบแกะสิวในช่วงนี้เด็ดขาดครับโอเคครับหมดไปแล้วสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวจากการแพ้แมสนุชาขอส่งกำลังใจให้ทุกคนหายไวๆครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย